ลื้ม ถ้าไม่ปลื้มมันขาดทุน แทนที่จะได้เต็มร้อย ตอนนี้ยืนนิ่งๆนะครับมองตรงยิ้มนะครับ ขอภาพนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอด้วยนะครับท่านที่อยู่ข้างหลังได้ที่แล้วยืนนิ่งเลยครับเห็นทุกคนครับ เห็นทุกคนครับ ภาพนิ่งได้ยังครับภาพนิ่งได้แล้วนะขอวิดีโอนะครับวิดีโอพร้อมนะว่าตามผมนะ ทอดกฐิน พูดแบบมหาเศรษฐีปลื้มๆโอ้โห ว่าจังสี่ซ้ำกระเป๋าผมเด้อ ทอดกฐิน ทอดกฐินสามัคคี วัดภาวนาคยองจู ประเทศเกาหลีใต้ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ สาธุ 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 รวย รวยนี้มือซ้ายประคองผ้าท่านประธานที่ถือผ้าไม่ต้องยกนะครับ เดี๋ยวผ้าไตอันนี้ซ้อมนะมือซ้ายประคองผ้ามือขวา โบกรับความรวย เอาอันนี้ต้องโบกเลยโบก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 มือขวาโบก ถ้าโบกอย่างนี้มันไม่อ่ามันลามันมันลาเราต้องโบกยาวๆเอองามมาก อ้าวโอเคนี่ซ้อมนะมือซ้ายประคองผ้ามือขวาโบกท่านประธานไม่ต้องโบกนะครับ ถ้าโบกเดี๋ยวผ้าไตจะไปนะครับอ่าพนมมือ ทอดกฐินสามัคคี วัดภาวนาคยองจู ประเทศเกาหลีใต้ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุเอารวยรวยยาวๆรวยยาวๆท่านที่ไม่มีภาพโบกสองมือรวย ได้ไหม โอเค หวังว่าเราจะรวยไปด้วยกันนะครับรวยแล้วก็มาทำบุญกับพระอาจารย์เจ้าวาดนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะตั้งขบวน ตอนนี้ นิมนต์พระอาจารย์เบนซ์ก่อนครับอ่าพวกเราอยู่นิ่งๆก่อนนะครับขบวนเราจะยาวงามๆขบวนสี่แถวนะครับตั้งแถวสี่แถวก็ผ้าไตรต้นกฐินเตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งตามแนวขอความกรุณาเคลื่อนรถด้วยนะครับชุดท่านเจ้าภาพโรงทานนะครับช่วยเคลื่อนรถให้ด้วยนะครับเราจะตั้งขบวนฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เชิญพี่ๆที่จะเข้าขบวนตามพระอาจารย์เบนซ์ได้เลยครับ ที่ มีต้นกฐินไปก่อนครับต้นกฐิน
แม่อยู่ไหน
สวัสดีค่ะหนูยังหาป้ายโรงทานหนูไม่เห็นเลยเนี่ย
<chuckles> ค่ะ เอ้ ย อันนี้ของเราเองนะคะ